ก็ขอเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย บัดนี้ ก็ถึงเวลาที่ท่านทั้งหลาย จะได้รับฟัง ธรรมะ วันละนิด เพื่อจิตแจ่มใส อันเป็นคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่อง อาวาริยชาดก ค่า จ้างเรือ ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้า ทรงประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี พุทธองค์ ทรงปรารภ คนแจวเรือ ประจำท่าคนหนึ่ง แล้วได้ทรงตรัสอดีตนิทาน มาสาธกว่า ในกาลละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว พระโพธิสัตว์ ได้เกิดเป็นฤาษี บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าหิมพานต์ เป็นเวลาช้านาน ต่อมา คิดอยากที่จะโปรดญาติโยม จึงเข้าไปเที่ยว ภิกขาจาร ในเมืองพาราณสี พระราชา ทรงเลื่อมใส แล้วนิมนต์ให้จำพรรษา ในสวนหลวงเพื่อถวายทาน พระราชา จะเสด็จไปฟังธรรมวันละครั้ง ฤาษี มักจะให้โอวาทเป็นประจำว่า มหาบพิตร พระราชา ไม่ควรมีอคติสี่อย่าง เป็นผู้มาดสมบูรณ์ด้วยขันติ มีเมตตากรุณา ครองราชย์โดยธรรม ที่สำคัญ พระองค์อย่าทรงโกรธเป็นอันขาด ไม่ว่าในที่ไหนๆ จะเป็นในบ้าน ในป่า หรือที่ลุ่มที่ดอนก็ตาม ถ้าทำได้ พระองค์จะเป็นที่รักของทวยราษฎร์ตลอดไป พระราชาทรงเลื่อมใสยิ่ง จึงถวายหมู่บ้านชั้นดี ที่เก็บเงินส่วยภาษีได้ปีละ 100,000 กหาปณะให้1ตำบล แต่ฤาษีไม่รับ เพราะถือว่าเป็นกิเลส จนเวลาผ่านไปได้ 12 ปี ต่อมาวันหนึ่ง ฤาษีคิดจะเดินทางไปโปรดญาติโยมที่อื่นบ้าง จึงไม่ได้เข้าเฝ้าเพื่อทูลลาพระราชา เพียงแต่บอกให้คนเฝ้าสวนหลวงนั้นไปกราบทูลให้ทรงทราบ แล้วก็ออกเดินทางไปถึงฝั่งแม่น้ำคงคา ที่ท่าเรือนั้นมีคนแจวเรือไปส่งคนข้ามฟาก แล้วค่อยคิดเงินค่าจ้างเอาตามใจชอบ เมื่อลูกค้าไม่ให้ ก็มักจะมีเรื่องทะเลาะชกต่อย และขู่เอาเงินค่าจ้างจากผู้โดยสารนั้นอยู่เป็นประจำฤาษีเมื่อไปถึงท่าเรือแล้ว ก็ขอใช้บริการเรือจ้าง ของนายอาวาริยปิตานั้น แล้วเขาถามขึ้นด้วยอาการที่เกียจคร้านว่า ท่านจะให้ค่าจ้างเรือผมเท่าไหร่ล่ะ ฤาษีตอบว่า โยม อาตมาจะให้ของดีทำให้โยมนั้นร่ำรวยทรัพย์ ฤาษี ก็ตอบเขาแบบงงๆว่าจะได้อะไรกันแน่ นั่นก็คือ คนแจวเรือ แล้วจึงพาฤาษีข้ามฟากไป พอถึงฝั่ง หรือที่หมายแล้ว คนแจวเรือ จึงพูดขึ้นอีกว่า ท่านจ่ายค่าจ้างด้วยขอรับ ฤาษี บอกของดี โดยเป็นธรรมโอวาทนั้นว่า เอาละค่าจ้างของเธอ นะโยม ขอค่าจ้างกับคนที่ยังไม่ข้ามไปฝั่งโน้นก่อนสิ เพราะจิตใจของคนที่ข้ามฟากแล้วนั้น กับคนที่ยัง ไม่ได้ข้ามฟากนั้นต่างกันนะโยม และขอให้โยมนั้น จงอย่าโกรธนะ ไม่ว่าในที่ไหนๆ ทั้งในบ้านในป่า ความร่ำรวย ก็จะมีแก่โยม นี่แหละของดีอาตมานะโยม คนแจวเรือ จึงถามว่า สมณะ นี่หรือคือค่าจ้างเรือที่ท่านให้กับผม ฤาษี ตอบว่า ใช่แล้วละโยม คนแจวเรือก็สวนขึ้นมาว่า ไม่ได้ ต้องมีเงินสิ พระฤาษี จึงตอบว่า โยม นอกจากโอวาทนี้แล้ว อาตมา ไม่มีอย่างอื่น คนแจวเรือนั้น โกรธมาก พร้อมกับตวาดว่า อ้าว เมื่อไม่มีเงินแล้วจะลงเรือผมมาทำไม แล้วก็ผลักฤาษีนั้น ให้ล้มลง แล้วนั่งทับอก ตบปากท่านนั้นหนึ่งที ในขณะนั้น ภรรยาของเขา ซึ่งกำลังท้องแก่ ได้ถืออาหารมาส่งเขา ก็จำฤาษีนั้นได้ จึงร้องห้ามสามีว่า พี่พี่พี่ ฤาษีนี่ประจำอยู่ราชสำนักนะ อย่า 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 อย่าตีท่าน คนแจวเรือนั้น กำลังอยู่ในอารมณ์โกรธ จึงลุกขึ้นตบภรรยาโดยแรง ถาดข้าว กระจัดกระจาย ภรรยา ก็ล้มลงกระแทกกับพื้นดิน ทำให้ ลูกทะลัก ออกมาทันที ชาวบ้าน ที่อยู่ในละแวกนั้น ต่างมายืนมุงดู และช่วยกันจับ คนแจวเรือนั้นมัดไว้ เพราะนึกว่า เป็นโจรฆ่าคนตาย แล้วนำไปถวายพระราชา คนแจวเรือนั้น จึงถูกวินิจฉัยโทษ ให้จำคุก ตลอดชีวิต พระพุทธองค์ เมื่อทรงตรัสอดีตนิทานจบแล้ว ก็ได้ทรงตรัส ให้โอวาทแก่ภิกษุอีกว่า ภิกษุทั้งหลาย ผู้ที่จะให้โอวาท ควรให้แก่คนที่เหมาะสม ไม่ควรให้แก่คนที่ไม่เหมาะสม ดังฤาษี ให้โอวาทแก่พระราชานั้นได้ หมู่บ้านชั้นดี แต่ ให้โอวาทแก่คนแจวเรือ จ้างนั้น กลับถูกตบปากฉะนั้น จากเรื่อง อาวาริยชาดก หรือค่าจ้างเรือ ก็จะทำให้ เราได้ในคติสอนใจ นั้นว่า การจะกล่าวสอนใคร ควรดูความเหมาะสม เพราะ คนพาล ย่อมไม่ยินดีในธรรม เป็นพาลทุกเมื่อ ดังนี้